Oh my god is that very pet Yes
โอ้โหเขาฟิลเตอร์ด่วนจ้ะ
ใครข้างหลังอ่ะ
แม่พี่เจน
อ๋อไม่พี่เจน
มีอะไรอุ้ย
เอาอีดอนออกไปดิกูฟังอยู่
มีอะไรอยากด่าไหม
ฮัลโหล
ฉันฟังอยู่นะ
เออพูดอะไรให้แบบให้เกียรติด้วยเขานั่งฟังกัน
ไม่เกลียดอะไรนี่พูดดีทุกอย่างพูดไม่ดีตรงไหน
ผมโคตรยาวเลยอะผมยาวมากอะนี่ไงคุณได้เป็นเกาหลีแบบสนใจละ
ผมยาวจริง
อืมสู้ไหมเซ็ตผมจ้ะงงจ้ะงงไหมจ๊ะ
เออเซ็ตผมว่ะได้ว่ะ
ทำไมอ่ะทำไมอ่ะ
ทำยังไงอ่ะไหนเล่าสิ
ฝึกนะต้องฝึกป่ะคนเรามันก็ต้องฝึกป่ะวะเฮ้ย
ทำยังไงอ่ะ อ๋อต้องต้องฝึกใช่ไหม
มันว่างอะไม่ได้ทำอะไรอ่ะ
อ๋ออยู่ว่างๆก็เซ็ตผมอ่ะเนาะคุงพายุ
เกลียด
เฮ้ยดอลลาร์ออกไปดิ
มือเล่น
โอ้โหย
อุ้ยน่ากลัวทำไมตามันดุจังวะ
เขาจะตาใส
เอามันออกไปดิ
นี่ทำอะไรเนี่ย
ไอ้ดอน
นี่ไลฟ์มากี่ชั่วโมงแล้วเนี่ย
โอ้ยไอ้ดอลลาร์
ไม่รู้อ่ะก็เล่าไลฟ์พูดไปเรื่อย
เออวิอันนี้ดีมากเลยฟิลเตอร์ปลอมมาก
มีพิรุธ
ๆทำยังไงอ่ะ
กดด้านล่างไง
อืมไม่มี
อ้วนนะดูดิวันนี้ตื่นเช้ามาแล้วแบบเหนียงแบบสุดฤทธิ์มากเลยอะ
อุ้ยไม่ใช่ อู้อุ้ยกดอะไรไปวะเดี๋ยวก่อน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 
อะไรอะคืออะไร
เปล่าเมื่อกี้กดไปโดนแล้วมันจะมันเขียนว่าให้ remove pet pic
ก็คือกดออกคุยอะไรไปแล้วบ้างเนี่ยเมื่อกี้หายไปทำงานมา
เยอะมาก คุยไปเรื่อย
เจ็บคอเจ็บคอเป็นปะเนี่ย
ๆหืม
เป็นปะเนี่ย
กูไม่ได้ออกไปไหนเลยถ้าเป็นก็คือติดจากแบบอะไรอะอากาศในห้อง
เออมีวันคือเนี่ยออกไปข้างนอกมาใช่ปะแบบไปแบบไปซื้อของเนี้ยไปท็อปด้วยวันหนึ่งแล้วทีเนี้ยพอเข้าไปอ่ะเขาให้เขาจะมีติดติดก่อนใช่ปะตรวจตรวจวัดอุณหภูมิใช่ปะพี่เจนเข้าไปปกตินี่เดินเข้าไปสามสิบเจ็ดจุดเจ็ด
อืม อืม เอ้าเป็นปะเนี่ย
ซึ่งซึ่งแบบเฮ้ยถ้าเกิดสามสิบเจ็ดจุดเจ็ดอ่ะคงไม่เดินออกมาข้างนอกแล้วอะเก็ตปะคงแบบอยู่โรงพยาบาลแล้วอะ
อาจจะเป็นแต่ว่าไม่รู้ตัว
ไม่แล้วนี่ก็เลยวนเข้าอีกรอบนึง ไม่เป็น สามสิบหก
อ๋ออาจจะแบบอุณหภูมิแบบตัวร้อนแล้วเพิ่งไปโดนแดดมา
เออ เหมือนกับวันเนี้ยวันนี้ก็ไปไปไปศูนย์ Honda มาใช่ปะตรวจด้วยสามสิบแปดจุดแปดกูแบบ
อืม
<laughs> คืออุณหภูมิเนี้ยไม่อยู่ไม่อยู่แล้วอะคือแบบตายแล้วอะ
แค่คิด
อย่ามาใกล้กูกูกักตัวครบแล้ว แล้วกูปลอดเชื้อมากๆกูมั่นใจว่ากูปลอดเชื้อมาก
ไม่ได้ คนเนี้ยปลอด
เออนี่ก็ปลอดเชื้อมาก
ๆไม่ทำแบบ
คนเนี้ย
เรียกได้ว่ากูมีใบรับรอง
ๆนี่ไม่ได้ออกไปไหนมาหนึ่งเดือนแล้วเนี่ย ทำไงเนี่ย
กูเกินละ
เกินเดือนละ
เบื่อมากต้องการไปเดินห้าง
ต้องการ
ห้างปิดไหม
ห้างปิดอยากอยากจะให้ดูของที่นัดสั่งมาในแต่ละวันมากอะ
ทำไม
เหมือนเหมาห้างอะเซ็นทรัลออนไลน์อะ
เซ็งมาก
เผานี่คือการเผา
มันไม่เห็นรูปมันเลย
ดูลูกชินชิล่าไหม
ชินชิล่าคืออะไร
หนู นอนอยู่
นั่นนอนหรือซ้อมตาย
โอ้ my god เอามันขึ้นมาเลย
ลูกมันอยู่ข้างในลูกมันอยู่ข้างในสามตัว
มันนอนไปเถอะ
เวลานอนอ่ะเหมือนเหมือนเหมือนมึงเลยอ่ะนอนตอนกลางวัน <laughs> นอนกลางวันตื่นกลางคืน
ไหนลูกมันอ่ะแล้วลูกมันมีขนปะลูกมันก็เป็นตัวแดงๆปะ
ไม่ลูกมันโตแล้วอันนี้คือแค่แบบ อันนี้แค่แบบ ไม่กี่เดือนเนี่ยสองเดือนสองเดือนเนี่ยตัวตัวกับเท่าแม่แล้วอะดูดิ
ว่าทำไมโตเร็วจัง
โตเร็วมากเร็วแบบเร็วอ่ะ ประมาณสองอาทิตย์ก็โตแล้วอ่ะ เนี่ยเอาจริงๆขอสอบถามหน่อยว่า เอ่อ คนไว้ผมยาวอ่ะ ทำไมเขาถึงไม่รำคาญตรงนี้วะ
รำคาญดิ
เอาเหรอก็เห็นแบบดาราเกาหลี เห็นดาราเกาหลีเขาไว้กันเยอะแยะไปหมดอะไรอย่างงี้ไง
มันก็ต้องมันก็ต้องทนปะ แต่ว่าไปเรื่อยๆมันก็จะชิน
เราไม่ได้อ่าน เราไม่ได้อ่านเมนต์เลยอะ <laughs> เราลืม
เนี่ยเขาบอก you look happy you look so happy together
ลืมอ่านเมนต์อ๋อมีแต่ international fan นะครับ เราจะ
waiting for Often the series me too <laughs>
อย่า โอ้ยแก้ม เราจะตายเพราะพวกเขาทั้งสามคนนะครับพวกเราไม่ได้เป็นนะครับพวกเราพวกเราปกติ นี่ต้องเนี่ยเวลาไลฟ์ต้องอยู่ประมาณนี้ จะได้ดูแบบว่า
ทำไมอ่ะ
เราไม่ได้อ้วนมากแล้วเราก็ไม่ได้หน้าใหญ่มาก
แก้มห้อยหมดแล้วดูดิเนี่ย
นัตตี้อย่าบ่นทุกวันเลยเวลาเอารูปมาให้แต่งมันก็แบบ โอ้ยมึงตรงนี้ตรงนั้นตรงนี้อยากปรับตรงนั้นตรงนี้
ปรับเก่ง
อืมแบบก็ต้องมีอะไรที่เป็นเอกลักษณ์เราบ้างไหมอะไรเงี้ยมันจะปรับทุกอย่างก็ไม่ได้
พี่ต้อง
พี่ต้องสวัสดีครับใครอ้วนอ่ะ ระบุด้วย กรุณาระบุครับพี่ต้อง เชื่อไหมว่าอีกไม่กี่นาทีมันก็จะ ก็น่าจะดับปะเพราะเห็นไลฟ์มานานมากแล้ว
หรอมันดับด้วยหรอในไอจีอ่ะ
มันก็จะขึ้นเตือนที่เธอ
อืม ก็เปิดใหม่ดิ
เราว่างแล้ววันเนี้ยเราว่างแหละ
ว่างทุกวัน ว่างทุกวัน
พี่ต้องร้ายกาจมากบอกคนล่าง <laughs> ใจร้าย ก็น่าอย่างนี้มาตั้งนานแล้วไหม
จริงเหรอนัดยังแบบ นัดยังได้อยู่เนาะพี่ต้อง แต่น้ำหนักก็ขึ้นมาเยอะเหมือนกันนะ
พอซีรีส์เราออนปุ๊บใช่ไหมแล้ว <laughs> ทุกคนก็จะงงโอ๊ยทำไมไม่เหมือนเดิม เหมือนเดิมสิเกือบปีแล้วนะ
จริงเหรอนะผม นัดผมยาวแล้วดีดีกว่าครับ
ลองทานอันนี้ดูมะม่วงแรด
ยาวมากเลยนะพี่ต้องดูดิ
ทานดู หวานเจี๊ยบเลย
ขอบคุณครับ
อ่า นัดกินไหม
มะม่วง
อะไรอ่ะ
ม่วงกะทิ
มะม่วงแรดสุก
โอ้ my god อยากกินอ่ะอร่อยมากอ่ะมะม่วงอร่อยมาก ซีรีส์ on ตอนไหนนั่นสิพี่ต้อง รออยู่รอรอ
เนี่ยให้ดู มันมีฟิลเตอร์ที่ปากหรือเปล่า ดูตอนกินนะ
ทำไม
ปองอะ
สีติดเหรอ
อืม
Don't understand what are they talking but.